สวัสดีครับ และต้อนรับกลับเข้าสู่ชุมทางหลอน ความเชื่อและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะครับ โดยเฉพาะเมื่อมันถูกนำไปใช้ผิดที่ผิดทางในต่างแดน สายต่อไปนี้มีประสบการณ์ตรงจากต่างประเทศมาเล่าให้เราฟังครับ สวัสดีครับ ชุมทางหลอนครับ
สวัสดีค่ะพี่จ๊ะ หนูชื่ออิงค่ะ โทรจากสิงคโปร์ค่ะ
ครับคุณอิง โทรมาไกลเลยนะครับ เรื่องที่จะเล่านี่เกี่ยวกับอะไรครับ
เกี่ยวกับร้านอาหารของเพื่อนหนูค่ะ เพื่อนหนูเป็นคนสิงคโปร์ เปิดร้านอาหารไทยที่นี่ แต่ช่วงหลังร้านเงียบมาก จนเขาบินไปเที่ยวเมืองไทย แล้วมีคนแนะนำให้ไปบูชารูปถ่ายของผู้หญิงไทยโบราณคนหนึ่งมา บอกว่าจะช่วยเรื่องค้าขาย
ครับ
พอเขากลับมา เขาก็เอารูปนั้นไปตั้งไว้ที่ร้านค่ะ แต่แทนที่ร้านจะดีขึ้น กลับยิ่งแย่ลง แถมยังเกิดเรื่องแปลกๆ พนักงานได้ยินเสียงคนเดินในครัวตอนร้านปิด ของในร้านขยับที่เอง จนไม่มีใครกล้าอยู่ตอนกลางคืน เพื่อนหนูกลัวมากเลยโทรมาปรึกษา หนูเลยไปดูที่ร้าน พอไปถึงหนูแทบช็อกเลยค่ะพี่จ๊ะ รูปที่เขาว่ามันเป็นรูปผู้หญิงใส่ชุดไทยโบราณที่ดูน่ากลัวมาก แล้วเพื่อนหนู ก็เอารูปนั้นไปตั้งไว้ที่ชั้นวางรองเท้า ตรงทางเข้าห้องน้ำ
โอ้โห ไม่รู้เลยเหรอครับ
เขาไม่รู้เลยค่ะ เขาบอกคนไทยที่ให้มาบอกว่าให้วางไว้ที่ต่ำๆ หนูเลยรีบอธิบายให้ฟังว่านี่คือการลบหลู่ แล้วให้เขาย้ายรูปไปไว้ที่หิ้งบูชาหน้าร้าน แล้วจุดธูปขอขมา คืนนั้นเอง เพื่อนหนูก็โทรมาหาหนูตอนดึก ร้องไห้ฟูมฟายเลยค่ะ
เขาเจออะไรครับคุณอิง
เขาบอกว่าเขาดูกล้องวงจรปิดที่ร้าน แล้วเห็นเป็นเงาดำๆของผู้หญิง ยืนอยู่หน้ารูปถ่ายนั้น ยืนนิ่ง ๆ อยู่นานมาก ก่อนจะค่อยๆหันมามองที่กล้อง แล้วก็หายไป เพื่อนหนูกลัวจนไม่กล้าเข้าร้านอีกเลย
แล้วสุดท้ายทำยังไงต่อครับ
หนูเลยต้องไปที่ร้านคนเดียวค่ะ ไปจุดธูปบอกกล่าวท่านว่าเพื่อนหนูไม่ได้ตั้งใจ เขาเป็นคนต่างชาติเขาไม่รู้ แล้วหนูก็สัญญาว่าถ้าหนูได้กลับไทยเมื่อไหร่ หนูจะนำรูปของท่านกลับไปไว้ที่วัด พอพูดจบ หนูก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆข้างหูค่ะ เป็นภาษาไทยที่เย็นยะเยือก
เขาพูดว่าอะไรครับ คุณอิง
ท่านพูดว่า กูไม่ได้โกรธที่มันวางกูไว้ที่ต่ำ แต่กูโกรธ ที่มันไม่เคยทำตามสัญญา
สัญญาเหรอครับ สัญญาอะไร
ก็สัญญาที่เพื่อนหนูให้ไว้กับท่านตอนที่ไปขอบูชารูปมาไงคะ เขาบนบานไว้ ว่าถ้าขายดีจะถวายละครลำให้ท่านทุกเดือน แต่พอร้านขายไม่ดี เขาก็ไม่เคยทำ แถมยังเอาท่านไปวางในที่ที่ไม่เหมาะสมอีก ท่านไม่ได้ต้องการของเซ่นไหว้ ท่านต้องการแค่ สัจจะ
แล้วคุณอิงรู้เรื่องนี้ได้ยังไงครับ เพื่อนคุณบอกเหรอ
กูรู้ เพราะกูคือคนที่รอคอยสัญญานั้น และตอนนี้ กูก็เจอตัวคนที่จะมารำแก้บนแทนมันได้แล้ว ดีเจหนุ่มผมยาว เสียงดี น่าจะรำสวย ใช่ไหมพี่จ๊ะ
โอ้โห คุณผู้ฟังครับ นี่มันไม่ใช่เรื่องเล่าจากคนไทยในต่างแดน แต่มันคือใบสั่งจากวิญญาณข้ามประเทศ เรื่องทั้งหมดมันกลับตาลปัตร ปัญหาไม่ได้อยู่ที่การวางรูปผิดที่ แต่อยู่ที่การผิดสัญญา วิญญาณตนนั้นไม่ได้อาฆาตเจ้าของร้าน แต่กำลังตามหาคนที่จะมารับผิดชอบต่อคำสาบานนั้น และการที่คุณอิงโทรเข้ามา ไม่ใช่เพื่อเล่าเรื่อง แต่เพื่อชี้เป้า เพื่อส่งต่อภาระการแก้บนมาให้ผม เรื่องเล่าในคืนนี้มันสอนให้รู้ว่า การบนบานศาลกล่าว ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ โดยเฉพาะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราไม่รู้จักดีพอ เพราะเมื่อไหร่ที่เราผิดสัญญา หนี้กรรมนั้นอาจจะไม่ได้ตกอยู่กับเราแค่คนเดียว แต่มันอาจจะถูกส่งต่อไปยังใครก็ได้ ที่ดวงตกพอที่จะรับรู้เรื่องราวของมัน เหมือนที่ผมกำลังเจออยู่ตอนนี้ สำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวของชุมทางหลอน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ สำหรับคืนนี้ ผมคงต้องไปหาข้อมูลเรื่องรำไทยแล้วล่ะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ